หลังจากที่เราไป
เดินทางนี้
วัดป่า ดงหนองตาลมานะครับ เราก็มาแวะ วัดที่ ของไอ้นักร้อง ศิริพร อำไพพงศ์ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ มาแต่ก่อนก็ยังไม่เสร็จทีนี้ เสร็จละเหลือซุ้มประตูด้านหน้า ก็สวยงามดีครับ แหล่งท่องเที่ยว ของอุดร ต่อจากบ้านไอ้วัดป่า ดงหนองตาล แล้วก็คำชะโนดก็นี่แหละครับ สวยงาม โอเค สุดยอดงามสวย เจ็ดเสียน ครับก็ มีอะไรก็จะ ลงให้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วย อามอนหม้อน้ำ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ ดูเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ